คุณเคยสงสัยไหม ว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพประเทศไหนคือผู้แข็งแกร่งที่สุด ใครคือผู้นำด้านเทคโนโลยี ใครคือมหาอำนาจซ่อนเร้น และถ้าสงครามเกิดขึ้นจริงในอาเซียน ประเทศไหนจะเป็นผู้กำหนดชะตาของทั้งภูมิภาค วันนี้ Mr.Parn จะพาคุณไปรู้จัก สิบ ประเทศในอาเซียน ที่กองทัพแข็งแกร่งที่สุด และผมรับรองบางอันดับจะทำให้คุณคาดไม่ถึง อันดับที่ หนึ่ง อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย คือกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน กำลังพลประจำการกว่า สี่แสนนาย และกำลังสำรองเกือบ สี่แสนนาย งบประมาณกลาโหม สูงกว่า เก้าพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี อินโดนีเซียมีฐานทัพกระจายทั่วกว่า หมื่นเจ็ดพัน เกาะ ทำให้ควบคุมเส้นทางทะเลยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาวุธเด่นๆ ได้แก่ เรือดำน้ำชั้น ชังโบโก เครื่องบินรบ เอส ยู ยี่สิบเจ็ดทับสามสิบ Flanker และ เอฟ สิบหก Fighting Falcon จุดแข็งของอินโดนีเซียคือกำลังพลจำนวนมาก และยุทธศาสตร์ทางทะเลที่สำคัญ แต่จุดอ่อนคือเทคโนโลยีบางส่วนยังล้าหลังเมื่อเทียบกับสิงคโปร์และไทย อันดับที่ สอง เวียดนาม กองทัพเวียดนามมีชื่อเสียงด้านความอึดและยุทธวิธีการรบแบบกองโจร กำลังพลประจำการกว่า สี่แสนแปดหมื่นสองพัน นาย และกำลังสำรองกว่า ห้า ล้านนาย เวียดนามทุ่มงบประมาณกลาโหมกว่า ห้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ อาวุธหลักคือ เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค สอง Flanker ระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย พี เอ็ม ยู หนึ่ง และขีปนาวุธต่อต้านเรือ Bastion P จุดแข็งคือกำลังพลมหาศาล และประสบการณ์รบจริงจากสงครามที่ผ่านมา จุดอ่อนคือขาดเทคโนโลยีขั้นสูงและงบประมาณจำกัด อันดับที่ สาม ไทย ประเทศไทยคือหนึ่งในกองทัพที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียน กำลังพลประจำการกว่า สามแสนหกหมื่น นาย และสำรองอีก สองแสน นาย งบกลาโหมมากกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ไทยมีเครื่องบินรบ Gripen C ทับ D รุ่นใหม่ รถถัง วี ที สี่ จากจีน และเรือหลวงจักรีนฤเบศรซึ่งเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์เพียงลำเดียวในอาเซียน จุดแข็งคืออาวุธทันสมัย และการฝึกที่ได้มาตรฐานนาโต้ แต่จุดอ่อนคืองบประมาณจำกัด เมื่อเทียบกับขนาดกำลังพล อันดับที่ สี่ สิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นประเทศที่เล็ก แต่เทคโนโลยีขั้นสูงล้ำหน้าที่สุดในอาเซียน กำลังพลประจำการประมาณ ห้าหมื่น นาย และกำลังสำรอง สามแสน นาย งบกลาโหมสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์ มี เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู เครื่องบินรบล่องหน รถถังเลโอปาร์ด สอง เอส จี และระบบป้องกันภัยทางอากาศ Spider จุดแข็งคือเทคโนโลยีล้ำสมัย และการจัดการทรัพยากรอย่างยอดเยี่ยม จุดอ่อนคือกำลังพลน้อย ทำให้ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีสูง อันดับที่ ห้า มาเลเซีย มาเลเซียมีศักยภาพทางทหารสูง โดยเฉพาะด้านป้องกันน่านน้ำ กำลังพลประจำการกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นาย และสำรอง สามแสน นาย งบกลาโหมประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์ อาวุธเด่นคือ เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค เอ็ม Flanker เรือดำน้ำ Scorpene และระบบขีปนาวุธ พื้นสู่อากาศ Starburst จุดแข็งคือกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง และยุทธศาสตร์ปกป้องเส้นทางเดินเรือ จุดอ่อนคือการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติเป็นหลัก อันดับ หก เมียนมา กองทัพเมียนมาเน้นกำลังพลจำนวนมาก กำลังพลประจำการกว่า สี่แสน นาย งบประมาณกลาโหมกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ นี่ อาวุธหลักคือ มิก ยี่สิบเก้า ยักษ์ หนึ่งร้อยสามสิบ และจรวดหลายลำกล้อง ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี นี่ จุดแข็งคือกำลังพลขนาดใหญ่ และการควบคุมเส้นทางภูเขาที่ยากเข้าถึง จุดอ่อนคือเทคโนโลยีล้าหลัง และการขาดพันธมิตรด้านการทหาร อันดับ เจ็ด ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นประเทศหมู่เกาะที่มีกองทัพต้องรับมือกับภัยหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นโจรสลัด กลุ่มก่อการร้าย และภัยธรรมชาติ กองทัพฟิลิปปินส์ หรือ เอ เอฟ พี Armed Forces of the Philippines มีทหารประจำการกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น นาย และกำลังเสริมกว่า เจ็ดแสน นาย แม้ฟิลิปปินส์จะเคยพึ่งพากองทัพสหรัฐมานาน แต่ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์พยายามพัฒนากองทัพของตนเอง โดยจัดหาเรือรบ เครื่องบินขับไล่ และระบบเรดาร์ใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการปกป้องน่านน้ำในทะเลจีนใต้ พารากานอกจากนี้ ฟิลิปปินส์ยังมีกองเรือรบที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง และหน่วยรบพิเศษ เอ็น เอ วี เอส โอ จี ซึ่งได้รับการฝึกจากกองทัพเรือสหรัฐ ทำให้พวกเขามีความพร้อมสูงในปฏิบัติการทางน้ำ อาวุธเด่นของฟิลิปปินส์ เครื่องบิน เอฟ เอ ห้าสิบ พี เอช Light Fighter Jet เฮลิคอปเตอร์โจมตี ที หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เอ ที เอ เค เรือรบโฮเซ ริซาล คลาสฟริเกต ระบบป้องกันภัยทางอากาศสไปเดอร์ อันดับ แปด กัมพูชา กองทัพกัมพูชา หรือ อาร์ ซี เอ เอฟ Royal Cambodian Armed Forces มีกำลังพลประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นาย แม้จะไม่ได้ทันสมัยเท่าไทยหรือเวียดนาม แต่กัมพูชาได้รับการสนับสนุนอาวุธจากจีน เช่น รถถัง Type เก้าสิบหก ยานเกราะ แซด บี แอล เก้า และระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอช คิว เก้า มา อาวุธเด่น รถถัง Type เก้าสิบหก ยานเกราะ แซด บี แอล เก้า ปืนใหญ่ พี แอล แซด สี่สิบห้า ระบบ เอช คิว เก้า อันดับ เก้า ลาว ลาวเป็นประเทศเล็กในอาเซียนที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่กองทัพลาวหรือ แอล พี เอ Lao People's Army ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในการปกป้องพรมแดน กองทัพลาวมีกำลังพลราว สามหมื่น นาย ซึ่งแม้จะน้อย แต่เน้นการฝึกที่เข้มข้นและใช้ยุทธวิธีที่คล่องตัว อ่า กองทัพลาวได้รับการสนับสนุนด้านยุทโธปกรณ์จากรัสเซีย เวียดนาม และจีน ทำให้พวกเขามีอาวุธทันสมัยพอสมควร เช่น เครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรด ปืนใหญ่ เอ็ม สี่สิบหก และยานเกราะล้อยางรุ่นใหม่ แม้จะไม่เน้นกองทัพเรือ แต่ลาวมีหน่วยรบพิเศษบนแม่น้ำโขง และมีเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนการรบเพื่อป้องกันชายแดนกับไทย เวียดนามและจีน อาวุธเด่นของลาว เครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรด ปืนใหญ่ เอ็ม สี่สิบหก หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ยานเกราะ บี ที อาร์ หกสิบ เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด อันดับ สิบ บรูไน บรูไนเป็นประเทศขนาดเล็กที่มีประชากรเพียง สี่แสนห้าหมื่น คน แต่กองทัพของพวกเขา หรือ อาร์ บี เอ เอฟ Royal Brunei Armed Forces มีความทันสมัยมากที่สุดประเทศหนึ่งในอาเซียน ใช่ แม้กำลังพลเพียง เจ็ดพัน นาย แต่บรูไนลงทุนมหาศาลในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ และการฝึกทหารกับกองทัพอังกฤษและสิงคโปร์ บรูไนมีเครื่องบินลาดตระเวน เฮลิคอปเตอร์โจมตี และเรือรบชั้นดารุสลามที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีหน่วยคอมมานโดรบพิเศษ ที่ขึ้นชื่อว่ามีการฝึกเข้มที่สุดในภูมิภาค อาวุธเด่นของบรูไน เรือฟริเกต ดารุสลามคลาส เฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอค ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Star Streak ปืนกลหนัก เอฟ เอ็น เอ็ม เอ จี นี่คือภาพรวมของ สิบ กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในอาเซียน คุณคิดว่าประเทศไหนมีศักยภาพมากที่สุดในอนาคต คอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Mr.Parn เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับ และความรู้รอบโลกที่คุณต้องทึ่ง และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับที่รับชม